ไม่หลักที่นำมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ออกกันวันพรุ่งนี้เลย ติดตามได้ในคลิปเลยนะครับผม สวัสดีครับที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็นคลิปจากโรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ดีครับ พร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทาง วันนี้ผมจะมา เดินดูสวนครับ ปลูกดาวเรืองมือใหม่ สู่มืออาชีพ อี พี ที่สิบแล้วนะครับ อี พี นี้ ต้นกล้าดาวเรืองของผมวันนี้ก็ได้อายุสามสิบวันแล้วนะครับ ท่านดูความ อุดมสมบูรณ์นะครับ จากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับ พอดีวันนี้งานผมค่อนข้างเยอะ แต่ตั้งใจจะมาทำคลิปครับ แต่ก็ กว่าจะเสร็จงานก็เนี่ยครับแดดร่มลมตกแล้ว นี่ก็กำลังจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับเป็นเวลาที่เหมาะกับ การฉีดยามากที่สุดเลย ถ้าเกิดว่ายังสามารถ มองเห็น ทัศนียภาพที่ดีได้นะครับ เริ่มฉีดตั้งแต่หกโมงเย็นครับ พอแดดเริ่มลมตกเริ่มดี เริ่มตกลงเริ่มไม่ใช่ครับดวงอาทิตย์เริ่มตกเราก็เริ่มฉีดยาเลย นะครับ นี่ครับ เริ่มจะชูดอก ขึ้นมาแทบจะทุกช่อแล้วนะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่ เห็นเป็นบางต้นที่เริ่มจะมีติดตุ่มดอก อันนี้เราบางต้นนี่ ดอกเริ่มชูขึ้นมาให้เห็นชัดชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้น้องเขาก็ได้ใส่ปุ๋ยครับ สูตร สิบห้า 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 นะครับ ตัวนี้ผมใช้ปุ๋ยกระเถิบเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เออครั้งแรกผมใส่เป็นของรุ่งอรุณ อันนี้ผมบอกยี่ห้อโดยที่เราไม่ได้ได้ เป็นสปอนเซอร์อะไรให้ผมเลยครับ ใส่ปุ๋ยที่มันเออเบาๆก่อนนะครับ ครั้งที่สองนี่ผมเปลี่ยนมาเป็นเออ ผมบอกได้เลยครับเป็นยี่ห้อยาล่านะครับ สิบห้า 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 สูตรยาล่าครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำเห็นไหมครับ น้ำผมก็มีท่วมร่องบ้าง นี่ฝนไม่ตกมาแปดวันแล้วนะครับ ครึ้มแต่ไม่ตก ครึ้มมาแปดวันแล้วแต่ไม่ตกเลย จากนั้นเราก็พยายามจะกบโคนบ่อยๆ กบโคนแล้วก็ผมมาตรวจสำรวจดูเมื่อสองวันที่แล้วก็ เพี้ยไฟนี่ยังไม่หายสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยังฉีด โปวาโดนะครับ เป็นตัวอ่อนๆ ไม่ต้องไม่ต้องแรงแล้วเพราะว่าผมดูแล้วใบเขาคลายแล้วนะครับ อาจจะยังหลงเหลือ เอ่อแมลง เพี้ยไฟอยู่บ้างครับ แต่อาจจะไม่มากแล้ว แต่ว่าเราก็ฉีดป้องกันไว้เผื่อว่าตัวไหนที่มันยังไม่ตายสนิทหรือว่าเขายังไม่หนีจากเรา เขาอาจจะมุดดินอยู่แล้วเขาจะโผล่ขึ้นมาใหม่แล้วผมจะฉีดให้ให้ใบเขามีกลิ่นของ ยาปราบเพลี้ยไฟนี้ไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเราดูแล้วแถวนี้มันมีเพลี้ยไฟจำเป็นจะต้องฉีดมันไว้ตลอดเวลา แล้ววันนี้ผมก็ ให้ฉีดฮอร์โมนไปด้วยนะครับ ใส่ฮอร์โมนสูตรที่ผมแนะนำนี่ครับวันนี้ผมจะใส่ให้เต็มสูตรเลยเพราะว่า ต้นมันออกช่อทุกช่อแล้วจากการที่เราเด็ด เด็ดยอดไปครับจากแผลเด็ดยอดวันนั้นจนถึงวันนี้ครับโอ้โหเนี่ยครับแผลเด็ดยอดเรามันก็ยังอยู่ลึกมากผมแทบจะมองไม่เห็นเลย นี่คือก้าน ที่ออกมาจากการเด็ดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ หนึ่งต้นท่านสังเกตครับต้นจะชูดอกออกมาเนี่ยนี่เขาเรียกว่าดอกแรกครับ ผมว่าต้นหนึ่งเนี่ย มีสิบมีสิบกว่าช่อขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นดอกเราก็ต้องดกแน่ๆ ดอกใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อายุได้สามสิบวันผมคิดว่าอีกประมาณสักสิบห้าวันนะครับ จะเริ่มได้ จะเริ่มเห็นดอก จะเริ่มเห็นดอกเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จะเริ่มเห็นดอกเป็นรูปเป็นร่าง ส่วนแปลงฝั่งนี้ต้นจะเล็กกว่านิดนึงเนื่องจากเราปลูกช้ากว่าประมาณ สองถึงสาม วันบางแปลงนะครับเพราะว่า ผมใช้คนงานปลูกแค่สองคนครับเขาก็ไล่จากบริเวณด้านล่างนี้ด้านบนนี้ลงไปหาด้านล่าง อันนี้น้องกำลังเช่นเร่งฉีดยาอยู่ผมอยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้แต่งตัวอุปกรณ์ที่พร้อมจะไปไปสูดดมเขาเพราะวันนี้มันมียาฆ่าแมลงด้วยนะครับแล้วก็ยาโปรวาโด ตัวนี้มันจะเป็นยาค่อนข้างแรงนะครับนี่ผมก็อยู่เหนือลมนะครับลมให้มันไปทางนู้น นะครับ เห็นจริงๆแล้วตอนนี้ จากกล้องนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ ผมให้ดูนาฬิกาผมนิดนึง เนี่ยครับจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันจะมืดแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลย สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแล้ว แต่โดยกล้องคุณภาพของทุกวันนี้ครับทำให้จริงๆแล้วมันเริ่มมืดแล้วนะครับ แต่แต่ถ่ายเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับว่าเพิ่งจะบ่ายสี่โมงเนี่ยไม่ใช่นะนี่คือหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ฉะนั้นผมจะมีเวลา พูดคุยได้อีกเล็กน้อยครับ ยาที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับที่ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องฉีดสำหรับช่วงนี้เลยนะครับตัวสำคัญสุดเลยก็คือ ไบโอโฟน เพียวสองนะครับ ไบโอโฟนเพียวสองเพียวหนึ่งผมก็ยังฉีดอยู่เพราะผมคิดว่าต้นทรงต้นเนี่ยมันดีแล้วแต่มันยังไม่โตพอผมจะให้มันโตโตประมาณเอวนะแล้วผมจะหยุดอันนี้มันเกือบจะถึงเอวแล้วมันถึงกระเป๋าผมละ ถึงกระเป๋าละจะถึงเอวแล้ว แคลเซียมโบรอนตัวนี้สำคัญมากเกษตรกรบางคนนะครับ ไปฉีดเอาตอนที่เนี่ยครับเริ่มฉีดตอนที่มันติดตุ่มดอกแล้วบางที ก้านก้านตูดเขาไม่แข็งแรงทำให้ตูดเขาแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นฉีดไปตั้งแต่แรกเลยนะครับก้านดอกเขาแข็งแรงตูดโอกาสแตกน้อยมากการให้น้ำสม่ำเสมอทำให้ตูดเขาแตกน้อยมาก เราเราเราพยายามลดน้ำครับดักน้ำเขาไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเราคิดว่าฝนมันจะตกเนี่ยผม ผมฉีดน้ำผมลดน้ำรอเลยผมไม่สนใจเรื่องฝนตกเลยแต่ถ้ามันตกจริงๆเราไปหยุดเราก็หยุดหยุด แล้วเราดูสภาพดินนะครับ แต่ถ้าเรา รอฝนโดยที่เราคิดว่าฝนจะตกแล้วเราไม่ไม่ฉีดน้ำรอไว้ก่อนเนี่ยนี่ครับปัญหาจะตูดมันจะแตก คือผมคิดว่าการให้เขากินอิ่มไว้ก่อนพอฝนตกลงมาเขาอิ่มอยู่แล้วเขาเลยจะไม่กินมุมมามากตูดเขาจะไม่ค่อยแตกเป็นเคล็ดลับของผมเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้ดินเขาแห้งแล้วฝนมันตกลงมาเนี่ยโอ้โห เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตูดแตกทั้งหมดเนื่องจากเขากินมุมมาม ยิ่งถ้าเกิดปล่อยให้เขาหิวอยู่ สองสาม วันโดยไม่ได้รดน้ำแล้วฝนตกลงมาเนี่ยโอกาสตูดแตกเยอะมาก นะครับ มีอยู่ หลายท่านนะครับถามผมเรื่องเกี่ยวกับ โรคเหี่ยวเขียว มันเป็นโรคที่ผมมันรักษายากนะครับผมมีเพียงแค่ยาไม่ให้เขาลุกลามตัวตัวเดียวเท่านั้นปัญหาอยู่ที่ภาคใต้ตอนนี้ก็ เป็นฤดูฝนเต็มตัวของเขาแล้วนะครับแล้วก็ฝนเขาตกชุกทุกวันเลยลูกค้าผมจะมีมากนะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี จังหวัดภูเก็ตนะครับพังงา ตรัง เรามีลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประจวบ คือลูกค้าเกษตรล่ำซำ เยอะมากเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนต้นกล้าเกษตรล่ำซำ คือโรคเหี่ยวเขียวนี่ผมจะมียาเฉพาะหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้เขาลุกลามสองก็คือวิธีการที่ทำให้เป็นโรคเหี่ยวเขียวได้น้อยที่สุด ก็คือการไถไถดินพยายามไถให้ลึกนะครับ ฐานสามที่ผมอยากให้ไถสักสองสามรอบเลยไถให้ลึกเลยนะครับผม อีกกรณีหนึ่งซึ่งผมเจอปัญหาเกี่ยวกับเอ่อผู้ที่สั่งต้นกล้าดาวเรืองของเกษตรล่ำซำเรานะครับ ผมจะแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่า อารอบนี้ผมนัดวันที่ยี่สิบห้าผมจะเขียนว่า ท่านสั่งต้นกล้าหนึ่งถาดนะครับ เป็นราคาเท่านี้เก็บเงินปลายทางพร้อมส่งวันที่ยี่สิบห้า สมมุตินะครับหรือพร้อมส่งวันที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้หมายความว่าสินค้าจะถึงท่านวันที่หนึ่ง ส่งออกจากสวนผม วันที่ยี่สิบห้าหรืออย่างเงี้ยครับคือวันที่ผมนัดพร้อมส่งก็คือส่งวันที่ยี่สิบห้าไม่ได้หมายความว่าต้นกล้าผมจะไปถึงมือเกษตรกรวันที่ยี่สิบห้าไม่ใช่ จากที่ผมเอ่อให้เขาส่งทางเคอรี่ จะใช้เวลาปกติ หนึ่งถึงสอง วันจะถึง นะครับ หนึ่งถึงสอง วันจะถึงเพราะฉะนั้น ถ้านัดส่งวันที่ยี่สิบห้าก็อาจจะถึงท่านวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ สองก็คือผมไม่สามารถ บอกได้ว่าคนส่งนี่คือใคร เคอรี่นี่เขา บริษัทใหญ่เราไม่สามารถไปกำหนดเขาได้ว่าต้องส่งเวลานั้นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพียงแต่ว่าก่อนส่งบริษัทเคอรี่ก็จะโทรหาท่านอยู่แล้วแล้วท่านก็นัดกับเขาไว้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็น ไม่มีเก็บเงินปลายทางนี่เขาจะไม่สนใจละเขาไปถึงหน้าบ้านบ้านเลขที่ถูกต้องโทรหาแล้วก็มีผู้รับตกลงโอเคถูกต้องเขาจะวางไว้เลย แต่ถ้ามีเก็บเงินปลายทางเขาจำเป็นต้องรอมีต้องรอคนมาเก็บตังค์นะครับอันนี้คือสองปัญหาที่ผมเกิดณช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างอย่างว่าครับมันเป็นเอ่อสินค้า หลายๆท่านนะครับกลัวว่าเวลาส่งต้นกล้าไปแกะออกมาแล้วมีปัญหาต้นกล้าเหี่ยวเฉาตายอย่างเงี้ยจะทำยังไงผมบอกว่าไม่ต้องห่วงขอให้ท่านแกะออกมาขอให้ท่านบอกว่าต้นเราไม่สวยเท่านั้นเองนะครับแกะออกมาถ่ายรูปให้ผมดูว่าต้นมันเป็นอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรต้นคว่ำกล่องคว่ำ หรือว่าต้นมันตายต้นมันเน่าเคอรี่ส่งช้าอันนี้ผมรับประกันเคลมให้หมดทุกกรณีนะครับเคลมให้หมดทุกกรณีเลยไม่ต้องกลัวนะครับ บริษัทเกษตรล่ำซำของเรานี่แต่ผมพูดจริงๆว่าผมส่งมามานานแล้วก็มากครับ ต้นสวย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย มีน้อยมากครับที่ต้นจะเสีย ถ้าเสียก็คือเกิดอุบัติเหตุจากการขนส่งจะเป็นส่วนมาก หนึ่ง ขนส่งล่าช้าครับ สอง พนักงานขนส่งทำกล่องของเราคว่ำ หรือบางทีก็ไม่ได้อ่านเลยครับว่ามันเป็นต้นไม้ หิ้วเดินแบบว่าแหว่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยครับ ก็มีส่วน แต่นี้ก็เป็นกรณีที่ค่อนข้างน้อย ผมก็พยายามกำชับแล้วก็เขียนข้างกล่องไว้เสมอว่า อย่าทำแบบนั้นนะ อย่าทำแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ นะครับ สำหรับยาชุดที่ผมแนะนำนี่นะครับ ชุดนี้ช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นชุดละ สองพันสามร้อย บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาเลยนะครับ นี่ผมพูดแป๊บเดียว ตอนนี้ ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้เริ่มมืดมืดมากแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มติดตุ่มดอกจะทำยังไง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ ต้นคลิปผมได้ลงไปแล้ว อันนี้คือแหมเกือบลืมไป ต้องขออภัยที เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆนิดนึง อันนี้คือเอ่อไม้ไผ่ครับ ผมจะมาตอกหลักกันนะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะ มาสาธิตวิธีการตอกหลักมัดเชือกที่ถูกต้องนะครับ ไม้ไผ่ที่ผมใช้เนี่ยเห็นสังเกตครับว่าจะเป็นไม้ไผ่ที่เขาเรียกว่าไม้ไผ่ เออป้องเขาจะจะหนาครับทีนี้จะตันหน่อย ผมจะไม่ใช้ไม้ไผ่บางนะครับ เพราะว่ามันจะทนกว่า เราจะตัดหัวแหลมไว้รออะไรอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือผมซื้อมามันเป็นสำเร็จรูปแล้วนะครับ ผมซื้อมาสำเร็จรูปแล้ว มันจะมีขายทั่วไปครับ แถวเขตปากช่องผมนี่เขาจะมีจำหน่ายค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ผมก็สั่งเข้ามาเข้ามาลงไว้ พรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มปักหลักตอกแล้วจะไม่ประมาทนะครับ เดี๋ยว พอถึงเวลาลมพายุมาหรือว่าฝนมาจริงๆ แล้วก็มันจะลำบาก เดี๋ยวเราจะเริ่ม ตอกหลัก ผูกเชือก เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ผูกเชือกที่ถูกต้องครับ วิธีการตอกหลักระยะห่างแค่ไหนอะไรยังไง ขอติดตามจาก อี พี หน้านะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่สิบเอ็ด จะมีการตอกหลักปัก ผูกเชือกให้ท่านดูสำหรับ อี พี นี้ผมก็มาสำรวจแปลงครับ แล้วก็ นี่ครับพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าผมแนะนำทุกครั้งว่าฉีดตอนเย็นดีที่สุดก็คือเราฉีดตอนเย็นอย่างนี้ครับนี่คือทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มสามนาทีแล้วนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามนาทีแล้วนะครับเอาครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยไลค์ให้เยอะๆนะครับ ช่วยกดแชร์ให้เยอะๆเพื่อคลิปนี้จะได้ไปถึงเกษตรกรท่านอื่นจะได้มีความรู้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ จาก โรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำของเราครับ ผมให้ดูโรงเพาะผมนิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ผมกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่เห็นไหมครับ เศษซากของอิฐหินปูนก็ยังเยอะแยะไปหมดเลย วันใดของผมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ มาเช็คอินกันได้ครับที่นี่โรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ